When you gonna stop breaking my heart?
ค่ะและในช่วงนี้นะคะแอนจะพาพี่โอนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมไปจับจ่ายกันค่ะ
อืม ค่ะ
จริงๆต้องบอกก่อนเลยนะพี่โอว่าแอนเป็นคนทำกับข้าวไม่ค่อยถนัดเลย
อืม อ้าวเหรอ
แต่ว่าพอมีโอกาสได้ไปจับจ่ายแล้วแล้วก็ได้ไปทำอาหารกับเชฟมือดีแล้วเนี่ยนะเพิ่งรู้พี่โอ
เก่งไหม
ว่าทำอาหารนี่มันง่าย แล้วก็แบบโอ้โหเดี๋ยวนี้ทำอาหารเก่งเลยแหละจะบอกให้
โอ้โห เตรียมตัวเป็นแม่บ้านไว้เถอะ
อุ้ยพูดเป็นเล่นไปแต่ว่าจากนี้นะคะแอนก็ได้เคล็ดลับดีๆได้สูตรดีๆมาฝากพี่โอกับคุณผู้ชมด้วย
โอเคถ้าพร้อมแล้วตามคุณแอนไปเลยค่ะ
สนับสนุนโดยตลาดยิ่งเจริญ ซื้อของไทยใช้ของไทย ร่วมสนับสนุนอาชีพพื้นฐานของคนในตลาดสด
เจอกันอีกแล้วนะคะในช่วงจับจ่ายที่ตลาดยิ่งเจริญแบบนี้แน่นอนค่ะวันนี้แอนมีเมนูอร่อยๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะแอนเลือกที่จะทำทอดมันกุ้งค่ะส่วนผสมและวัตถุดิบที่ต้องเลือกซื้อในวันนี้นะคะมีกุ้งนางผักกาดแก้วรากผักชีและมันหมูค่ะพร้อมแล้วเราไปจับจ่ายกันเลยดีกว่าค่ะ
เดินจ่ายตลาดที่นี่แล้วดีจริงๆค่ะ นอกจากจะเป็นตลาดที่มีของขายอยู่เยอะแล้วนั้น ยังมีระบบความปลอดภัยที่ได้จากกล้องวงจรปิด ซึ่งก็ช่วยสร้างความสบายใจให้กับลูกค้าที่มาเดินจับจ่ายเพิ่มมากขึ้นนั่นเองล่ะค่ะ
เจอแล้วค่ะรากผักชีนี่คุณผู้ชมค่ะรู้ใช่ไหมคะว่าผักชีนี่นะคะใช้ได้ทุกส่วนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นใบลำต้นแล้วก็รากเนี่ยใช้ได้หมดเลยค่ะแต่ว่าวันนี้เราจะใช้อันนี้ค่ะส่วนของรากแม่ค้าหาย เรากลับบ้านเลยก็ได้เขาไม่ว่าหรอกอ้าวมาแล้ว <laughs> ทานรากผักชีค่ะ เนี่ยเจอแล้วค่ะผักกาดแก้วที่ตามหาอยู่นี่นี่เองนี่ค่ะต้องเลือกลูกโตๆนะคะแล้วก็ใบนี้จะต้องไม่มีรอยช้ำเลยนะคะนี่เดี๋ยวเราเลือกหัวโตๆดีกว่า นี่เลย โอ้ยนี่ก็กุ้งนี่ก็กุ้งแต่มีแต่กุ้งแช่บ๊วยอ่ะแต่จะโอ้เจอแล้วค่ะกุ้งนางอยู่นี่นี่เองนี่ค่ะวันนี้นะคะแอนจะเลือกใช้กุ้งนางนะคะเพราะว่ากุ้งนางเนี่ยเป็นกุ้งแม่น้ำค่ะมีเนื้อเยอะเนื้อแน่นนะคะนี่เลือกตัวโตๆเลย
กุ้งนางเป็นกุ้งน้ำจืดชนิดหนึ่งมีรสหวานไม่ว่าจะนำไปทำเมนูอะไรนั้น ก็มีรสชาติที่อร่อยถูกปากค่ะ คนส่วนใหญ่จึงนิยมเลี้ยงกุ้งนางไว้เพื่อขายและส่งออกนั่นเองล่ะค่ะ
นี่เจอแล้วค่ะวัตถุดิบชิ้นสุดท้ายนะคะที่ตามหานั่นก็คือมันหมูนั่นเองค่ะเจ้ามันหมูนี่นะคะจะทำให้เนื้อกุ้งของเราเนี่ยค่ะอยู่ติดกันอย่างเหนียวแน่นเลยค่ะไปทอดแล้วนะคะเหนียวนุ่มอร่อยมากๆเลยละค่ะวิธีการเลือกนะคะมันหมูที่ดีจะต้องเลือกมันหมูที่ไม่แข็งกระด้างนะคะจะต้องมีสีขาวและจะต้องไม่มีกลิ่นคาวค่ะแค่นี้ง่ายๆคุณผู้ชมก็จะมีทอดมันกุ้งที่อร่อยมากๆเลยละค่ะตอนนี้นะคะแอนก็ได้ส่วนผสมและวัตถุดิบครบเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวแอนว่าเราไปบรรเลงครัวกันเลยดีกว่าค่ะ
สนับสนุนโดยตลาดยิ่งเจริญ ซื้อของไทยใช้ของไทย ร่วมสนับสนุนอาชีพพื้นฐานของคนในตลาดสด สนับสนุนโดย น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตราสิงห์
เราไปซื้อของจับจ่ายมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงเวลาที่เราจะเข้าครัวทำอาหารกันแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะแอนไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนนะคะ ก็ยังมีเชฟคนเก่งนะคะ เหมือนเดิมมาทำอาหารกับเราค่ะ เชฟแนนนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราจะทำทอดมันกุ้งนะคะ ส่วนจะมีเทคนิคแล้วก็มีเคล็ดลับดีๆอะไรต้องติดตามนะคะ แต่ว่าเราไปดูส่วนผสมและวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ
ส่วนผสมและวัตถุดิบสำหรับทำเมนูทอดมันกุ้งนั้นก็มี เนื้อกุ้ง พริกไทยป่น กระเทียม รากผักชี เกลือสมุทรน้ำมันงา ซีอิ๊วขาว แป้งมัน ไข่ขาว มันหมู น้ำมันพืช และน้ำจิ้มบ๊วยครับ
You must have known I wouldn't stay while you were talking about our life.
ทีนี้มาถึงขั้นตอนแรกในการทำทอดมันกุ้งของเราค่ะเชฟเนทเราจะต้องมี
เนื้อกุ้งนะคะอันนี้ที่เราใส่ลงไปแล้วนะคะ
เนื้อกุ้ง
ก็คือกระเทียมกับรากผักชีนะคะ
ค่ะ
ที่เราโขลกรวมกันนะคะ
จากนั้นใส่มันหมู น้ำมันงา ซีอิ๊วขาว เกลือสมุทรพริกไทย แป้งมัน และไข่ขาวลงไปครับ
ขั้นตอนสำคัญก็คือการนวด
นวด
ให้เข้ากันนะคะ
ซึ่งวิธีนี้นั้นถือว่าเป็นการนำส่วนผสมทุกอย่างมานวดให้รวมเป็นเนื้อเดียวกันนั่นเองครับ คือการนวดและฟาดแบบนี้
อาจจะเลอะเทอะนิดหน่อยขั้นตอนนี้นี่ได้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เนื้อทอดมันกุ้งของเรา
เสร็จแล้วนำไปแช่ตู้เย็นรอให้เซ็ตตัวประมาณ 30 นาที
นี่คือเราออกมาจากตู้เย็นแล้วครึ่งชั่วโมงก็จะเซ็ตตัวเป็นแบบนี้แล้วพร้อมที่จะมาปั้น
ค่ะ ค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ
จากนั้นปั้นให้เป็นก้อนกลมๆคลุกด้วยเกล็ดขนมปังอีกหนึ่งรอบ
หลังจากที่เราปั้นทอดมันกุ้งเรียบร้อยแล้วก็ถึงขั้นตอน
ค่ะ การทอด
ทอด
ตั้งกระทะใส่น้ำมันใช้ไฟปานกลาง ทอดให้สุกจนสีเหลืองอ่อน
จะสังเกตได้ว่าทอดมันของเรามันค่อยๆพองฟูขึ้นมานะคะจากส่วนผสมของ
ค่ะ ไข่ขาว
ไข่ขาว
จัดใส่จานตกแต่งด้วยผักกาดแก้ว พร้อมเสิร์ฟทานคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยได้เลยครับ
ได้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูทอดมันกุ้ง
ทอดมันกุ้งนะคะ
นี่น่าทานมาก เชฟเน็ตคะเคล็ดลับของจานนี้คืออะไรคะ
คือการนวดเนื้อทอดมันกุ้งนะคะ ให้เด้งดึงก็คือการฟาดเข้ากับอ่างที่เราผสมนะคะ จะทำให้ เนื้อที่เวลาทอดออกมาแล้วมันกรุบๆดึง
มันกรุบๆยิ่งฟาดแรงเท่าไหร่ก็จะยิ่งกรุบเท่านั้นนะคะนี่ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่คุณผู้ชมสามารถเอาไปทำทานดูได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเชฟเล็กมากๆเลยนะคะ
ๆใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณโรงเรียนสอนทำอาหารนะคะแสงแดด Cooking Studio ด้วยนะคะในเครือสำนักพิมพ์แสงแดดนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังอยากจะหาของทานเล่นหรือว่าของว่างเนี่ยก็สามารถจะดูในหนังสือเล่มนี้ได้เลยนะคะก็มีให้เลือกมากมายรวมถึงทอดมันกุ้งของเราในวันนี้ก็อยู่ในนี้ด้วยนะคะ
ของว่าง ใช่ค่ะ
สำหรับแฟนๆ ในรายการ Home Sweet Home เรามีหนังสือคู่มือการทำอาหารจากสำนักพิมพ์แสงแดดมาแจกกันอีกแล้วครับ เพียงส่งที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านมาที่ Facebook ของรายการที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ แจกเพียง 5 ท่านแรกเท่านั้นนะครับ
สำหรับสัปดาห์หน้านะคะเมนูจะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ